สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าว กับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นจะพามาติดตามเคล็ดลับในการกินอกไก่กินอย่างไร ให้ได้ประโยชน์และดีต่อสุขภาพ ในขณะเดียวกัน เวลาเราอายุมากขึ้นนะคะ ระบบต่างๆในร่างกายจะเปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบขับถ่าย วันนี้คุณหมออรวรรณกิจชเวงกุล มีวิธีการในการแก้ไขมาฝาก และทิ้งท้ายกันเช่นเคย จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวดีๆ ที่ทำให้สังคมของเราน่าอยู่มากยิ่งขึ้น พักกันสักครู่ก่อนนะคะ หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
ธนาคารอาคารสงเคราะห์พร้อมก้าวสู่การพัฒนาด้านดิจิทัลอย่างเต็มรูปแบบ ผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี All Gen เพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ กับการบริการด้านดิจิทัลของธนาคาร ที่ตอบโจทย์ลูกค้าทุกไลฟ์สไตล์ และเพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการกับลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ด้วยฟังก์ชันที่เพิ่มมากขึ้น อาทิการขอสินเชื่อ โดยสามารถส่งเอกสารประกอบการยื่นขอสินเชื่อผ่านแอป พร้อมติดตามผลการยื่นขอสินเชื่อได้ง่ายๆด้วยตนเองการเปิดบัญชีเงินฝากประจำดิจิทัล ที่สามารถเปิดบัญชีเงินฝากประจำและตรวจสอบข้อมูลผ่านแอปได้ทันที และการฝากโอน เงินฝากออมทรัพย์พิเศษ ซูเปอร์ออมทรัพย์พิเศษ จากเดิมที่ต้องฝากโอนที่สาขาธนาคารเท่านั้น พร้อมกันนี้ธนาคารจะยกเลิกการให้บริการแอปพลิเคชัน จี เอช บี All ตั้งแต่วันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยลูกค้าสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน จี เอช บี All Gen ได้ที่ App Store Play Store และที่ App Gallery สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ธอส.ทุกสาขาทั่วประเทศ หรือ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า พัน หรือติดตามข้อมูลข่าวสารของธนาคารได้ที่ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสินเชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
ความสามารถของเขาถูกท้าทายด้วยภารกิจสุดหิน
ฉันต้องการให้นายช่วยเจาะห้องนิรภัยที่มีการคุ้มกันดีที่สุดในโลก
มันสมองเหนือชั้น
ตอนทุกคนไปรวมตัวกันที่จัตุรัสกล้องวงจรปิดทุกตัวจะหันหน้าออกจากตึกไปหาฝูงชน
กับแผนปล้นระดับโลก
เรามีเวลา หนึ่งร้อยห้า นาทีเพื่อทำให้สำเร็จ
มันอยู่ใน
รูปแกะสลักตอนที่สร้างมันเนี่ยพวกเขาไม่มีเซ็นเซอร์จับการเคลื่อนไหวแต่พวกเขามีตาชั่งถ้าน้ำหนักในห้องเปลี่ยนแปลงแค่นิดเดียวน้ำจะท่วมทั้งหมดในทันที
ห้ามใครเข้าออกจากแบงค์โดยเด็ดขาดถ้าฉันไม่สั่ง
หยุดโลกปล้น เวดาววันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ยี่สิบนาฬิกาทาง True Movie Hits True Vision ช่อง หนึ่งสามห้า และ สองสองสี่ ที่สุดความบันเทิงระดับโลกที่นี่ที่เดียว สมัครทางออนไลน์ สแกน โทร ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 กด สาม หรือที่ True Shop และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ ถ้าเกิดพูดถึงคนที่ดูแลสุขภาพต้องการที่จะควบคุมและลดน้ำหนักแล้วก็แน่นอนละค่ะว่าอกไก่เนี่ยน่าจะเป็นเมนูต้นๆที่นึกถึงเลยทีเดียว สืบเนื่องจากอกไก่ถือเป็นเนื้อสัตว์ที่ให้พลังงานสูงให้โปรตีนสูงแต่ในขณะเดียวกันมีไขมันที่น้อยนะคะ นอกเหนือจากจะช่วยควบคุมน้ำหนักและไม่ทำให้อ้วนแล้วเนี่ยก็ยังจะส่งผลต่อการเพิ่มสมรรถนะระหว่างการออกกำลังกายด้วย ดังนั้นในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาติดตามประโยชน์และข้อควรระวังในการกินอกไก่ไปด้วยกันค่ะ
หลายเมนูอาหารของคนรักสุขภาพมักจะมีอกไก่เป็นส่วนประกอบ เพราะว่าอกไก่เป็นเนื้อสัตว์ที่ให้โปรตีนสูงไขมันต่ำ โดยเนื้ออกไก่ที่ไม่มีหนังปริมาณ หนึ่งร้อย กรัม จะให้พลังงานประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ แคลอรี่ ให้โปรตีนสูงถึง ยี่สิบสองจุดห้า กรัม ในขณะที่มีไขมันเพียงแค่ สองจุดหกสอง กรัมเท่านั้น นอกจากนี้ก็ยังปราศจากน้ำตาล และประกอบไปด้วยสารโภชนาการที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากมายอย่างแคลเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม โซเดียม และวิตามิน เอ การกินเนื้ออกไก่เป็นประจำจะให้ประโยชน์ต่อสุขภาพหลายอย่างทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนสูง ชิ้นส่วนต่างๆของไก่ ไม่ว่าจะเป็นปีก น่อง เนื้อ อก ขา ต่างก็เป็นส่วนที่มีความอร่อย และมีรสชาติดีเหมือนกันทั้งสิ้น โดยเฉพาะส่วนที่เป็นเนื้ออกไก่ ซึ่งเป็นส่วนที่มีโปรตีนสูงแต่ไขมันต่ำ ทำให้อกไก่เป็นหนึ่งในอาหารแนะนำสำหรับคนรักสุขภาพอยู่เสมอค่ะ แคลอรี่ต่ำ ถ้าเกิดเราเปิดเมนูสุขภาพเพื่อการลดน้ำหนัก หรือควบคุมอาหารขึ้นมาแล้วก็แน่นอนละค่ะ ต้องเห็นอกไก่อยู่ในรายการอาหารนั้นแน่นอน เนื่องจากว่าเนื้ออกไก่ให้โปรตีนสูง และที่บอกละว่ามีไขมันน้อย ทำให้อิ่มง่าย อิ่มนาน โดยที่ไม่ได้ทำให้แคลอรี่พุ่งปรี๊ด การกินอกไก่ประมาณ สาม ออนซ์ หรือ แปดสิบห้า กรัม ให้พลังงานเพียง หนึ่งร้อยสอง แคลอรี่เท่านั้น อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าอกไก่จะให้ไขมันต่ำ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเนื้ออกไก่ทุกเมนูจะดีเหมือนกันเสมอไปนะคะ เราควรต้องหลีกเลี่ยงการนำอกไก่ไปทอด เพราะการทอดจะเพิ่มไขมันและแคลอรี่ในเนื้อไก่ ทำให้เนื้อไก่มีแคลอรี่สูงขึ้น อาจไม่เหมาะสำหรับช่วงที่ต้องการควบคุมอาหาร ทางที่ดีควรจะนำเนื้ออกไก่ไปอบ ต้ม หรือนึ่งจะดีกว่าค่ะ สร้างกล้ามเนื้อในกลุ่มคนที่รักสุขภาพรักการออกกำลังกาย หรือเป็นแฟนคลับฟิตเนส มักจะรู้ดีนะคะว่าอกไก่เป็นเนื้อสัตว์ที่ต้องกินเพื่อที่จะช่วยเพิ่มโปรตีน การกินโปรตีนนี้จะไปช่วยเสริมสร้างมวลกล้ามเนื้อ ช่วยทำให้เพิ่มกล้ามเนื้อของเราดีขึ้น และเห็นผลได้มากขึ้นนั่นเองค่ะอย่างไรก็ตามนอกเหนือจากอกไก่จะมีประโยชน์ต่อผู้ที่ต้องการเพิ่มกล้ามเนื้อแล้ว ผู้สูงอายุก็ถือเป็นช่วงวัยที่ควรจะกินเนื้ออกไก่เช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากเมื่อมีอายุมากขึ้น มวลกล้ามเนื้อในร่างกายก็จะลดน้อยลง อาจทำให้ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง การกินอกไก่จะช่วยเพิ่มโปรตีน ซึ่งเป็นหนึ่งในสารอาหารสำคัญสำหรับผู้สูงอายุที่จะมีส่วนช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นค่ะ ดีต่อกระดูกโดยทั่วไปแล้วเรามักจะคุ้นเคยกันนะคะว่าแคลเซียมเป็นสารอาหารที่จำเป็นสำหรับการเสริมสร้างกระดูกและฟันให้แข็งแรง การกินอาหารจำพวกนมและอาหารที่ให้แคลเซียมสูงจะทำให้กระดูกแข็งแรง ซึ่งผลการศึกษาก็พบว่าโปรตีนกับแคลเซียมเป็นสารอาหารที่ทำงานร่วมกันในการเสริมความแข็งแรงของมวลกระดูก ดังนั้นเพื่อให้กระดูกของเรามีสุขภาพดี จึงควรกินทั้งแคลเซียมและโปรตีน เพื่อให้มวลกระดูกได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์อย่างเต็มที่ค่ะ ช่วยในการลดน้ำหนัก เนื้อไก่เป็นเนื้อสัตว์ที่ให้โปรตีนสูงมาก ยิ่งเป็นเนื้ออกไก่ด้วยแล้วแล้วก็ยิ่งมีโปรตีนสูง แถมยังมีไขมันน้อยอีกต่างหาก ดังนั้นจึงเหมาะมากสำหรับเมนูที่ลดน้ำหนัก เนื่องจากโปรตีนจากอกไก่จะช่วยทำให้รู้สึกอิ่มท้องได้นานมากขึ้น ช่วยลดความรู้สึกอยากอาหารในมื้อต่อไป ป้องกันการเกิดภาวะกินมากเกินไป และไม่ทำให้ปริมาณแคลอรี่พุ่งสูงเกินพิกัดค่ะ รู้ถึงประโยชน์ของอกไก่แล้ว คราวนี้ลองมาดูกันนะคะว่ากินอกไก่อย่างไรเพื่อที่จะให้ปลอดภัย ถึงแม้จะมีงานวิจัยที่เปิดเผยว่าอกไก่อาจไม่ทำให้เกิดพิษ หรือเป็นอันตรายใดๆต่อสุขภาพ หากบริโภคในรูปแบบของอาหาร แต่ในปัจจุบันนี้ยังไม่มีงานค้นคว้าใดที่สามารถระบุถึงปริมาณที่เหมาะสมในการบริโภคอกไก่ได้อย่างชัดเจน ซึ่งกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทยก็เปิดเผยด้วยนะคะ ว่าเนื้อไก่สดนั้นอาจจะมีการปนเปื้อนเชื้อโรคต่างๆ รวมถึงมีสารพิษตกค้างที่เป็นอันตรายได้ เพราะฉะนั้นผู้บริโภคควรที่จะเลือกซื้อและกินอกไก่อย่างระมัดระวังในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ ส่วนเชื้อโรคหรือสารเคมีต่างๆที่อาจปนเปื้อนในอกไก่และทำให้ผู้บริโภคเกิดเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยได้ก็มีดังนี้ สารบอแล็กซ์เป็นสารก่อมะเร็งร้ายแรงอีกชนิดหนึ่งที่ผู้ผลิตอาหารนิยมนำมาใช้ เนื่องจากทำให้อาหารมีลักษณะยืดหยุ่น กรอบและอร่อย ซึ่งอาจเจือปนอยู่ในเนื้อไก่หรือไก่บด สารฟอร์มาลีนถูกนำมาใช้เพื่อคงความสดของเนื้อไก่ แต่ถ้าหากรับประทานเป็นระยะเวลานานก็อาจเสี่ยงเป็นหมัน โรคตับ ไตเสื่อม และโรคมะเร็งได้ โดยอาจพบสารนี้ได้ทั้งในเนื้อไก่สด และเนื้อไก่แปรรูปค่ะ เชื้อแบคทีเรีย เช่น เชื้อซาโมเนลลาและเชื้ออีโคไลที่เป็นสาเหตุของภาวะอาหารเป็นพิษ ซึ่งอาจจะเจือปนอยู่ในเนื้อไก่สด หรือเนื้อไก่แช่แข็ง เชื้อไวรัส เนื่องจากเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่บางสายพันธุ์ เช่น เอช ไฟว์ เอ็น วัน และ เอช เซเว่น เอ็น ไนน์ เป็นไวรัสที่พบในสัตว์ปีกอย่างไก่ ซึ่งเชื้อดังกล่าวอาจจะตกค้างอยู่ในเนื้อไก่ดิบ และถ้าหากกินเข้าไปก็อาจทำให้ติดเชื้อจนเป็นโรคไข้หวัดนกได้ ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยในการกินอกไก่ ผู้บริโภคอาจปฏิบัติตามคำแนะนำดังต่อไปนี้ เลือกซื้อจากร้านค้าที่สะอาดได้มาตรฐาน หรือร้านที่มีการรับรองคุณภาพจากกรมปศุสัตว์เลือกอกไก่ที่ถูกเก็บรักษาด้วยความเย็น เพราะความเย็นช่วยป้องกันการเจริญเติบโตของแบคทีเรีย และเลือกซื้อเนื้อไก่ที่มีสีธรรมชาติ เนื้อไม่คล้ำ ไม่มีจุดเลือดออก ไม่มีรอยฟกช้ำ และไม่มีกลิ่นเหม็นหืน เก็บเนื้อไก่ที่ซื้อมาใส่ตู้เย็นทันที โดยเก็บไว้ในช่องธรรมดาที่อุณหภูมิต่ำกว่า สี่จุดสี่ องศาเซลเซียส สำหรับใช้ประกอบอาหารภายในเวลา หนึ่งถึงสอง วัน หรือเก็บในช่องแช่แข็งที่อุณหภูมิ ลบ สิบเจ็ดจุดแปด องศาเซลเซียส หากต้องการเก็บไว้ในระยะยาว และถ้าหากมั่นใจว่าแหล่งที่มารวมถึงการขนส่งเนื้อไก่สะอาดปลอดภัยดี ไม่แนะนำให้ล้างทำความสะอาดอกไก่ด้วยน้ำเปล่าก่อนการปรุงอาหาร เพราะอาจทำให้เชื้อต่างๆแพร่กระจายออกไปได้ เช่น เข้าสู่มือ เสื้อผ้า พื้นที่ปรุงอาหาร หรืออุปกรณ์ทำครัวอื่นๆเป็นต้น ปรุงอกไก่ให้สุกดีเสมอ เพราะการปรุงสุกจะช่วยฆ่าเชื้อต่างๆได้ โดยอาจปรุงอกไก่จนสุกในระดับที่แตกต่างกันตามวิธีทำอาหาร เช่น อบอกไก่อาจใช้ความร้อนประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด องศาเซลเซียส เป็นระยะเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ต้มหรือตุ๋นอกไก่นาน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที หรือปิ้งย่างอกไก่นาน หกถึงแปด นาทีต่อด้านเป็นต้นค่ะ
อย่าลืมนะคะถึงแม้ว่าเนื้ออกไก่เนี่ยจะมีโปรตีนสูงไขมันต่ำช่วยทำให้อยู่ท้องลดความอยากอาหารในมื้อต่อๆไปเพราะฉะนั้นก็ทำให้กินอาหารได้น้อยลงก็จริงแต่เราก็ยังควรต้องกินอาหารให้หลากหลายครบหลักห้าหมู่ในปริมาณที่พอเหมาะด้วยเอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมมาติดตามวิธีการป้องกันและแก้ไขเรื่องของระบบขับถ่ายที่มักจะเกิดปัญหาในผู้สูงอายุสักครู่เดียวค่ะ
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
บางคนเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดี อนาคตจะดี เชื่อว่าต้องขยัน แต่ไม่ว่าคุณจะเชื่ออะไรก็ตาม เราเชื่อว่าคุณทำได้ ขอให้คุณเชื่อในตัวเอง สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
เทคโนโลยีที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นเป็นยังไงนะ ช่วยให้หมดห่วงเรื่องการใช้ชีวิตในบ้าน ไปเลยเดี๋ยวดูแลให้เอง และช่วยดูแลคุณตลอดเวลา เทคโนโลยีที่ดีไม่ใช่แค่ความล้ำหน้า แต่ต้องคิดไปถึงวันข้างหน้า สู่อนาคตการใช้ชีวิตที่ดีกว่าไปกับวีซ่า True X โหลดเลย
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวเป็นประจำทุกวันจันทร์ค่ะ Health Secret by ดรอรวรรณ คุณหมออรวรรณกิจเชวงกุลจะมีคำแนะนำในการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ดูแลทั้งร่างกายและจิตใจมาฝากกัน สิ่งที่คุณหมอแนะนำเราสามารถที่จะนำมาประยุกต์และปรับใช้ได้ไม่ยากเลย และจะส่งผลทำให้เรานั้นมีร่างกายที่แข็งแรงปลอดภัยห่างไกลโรค ในขณะเดียวกันนะคะ ก็จะมีคำแนะนำให้เราได้รู้จักถึงนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ เป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวค่ะ ที่จะทำให้เรานั้นดูดี smart สดใสไปตลอดกาล สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ คุณหมออรวรรณได้แนะนำถึงวิธีการดูแลผิวพรรณของเราไม่หย่อนคล้อยก่อนวัยอันควร ด้วยการใช้วิตามินและอาหารเสริม มาในสัปดาห์นี้ค่ะ คุณหมอบอกไว้นะคะว่าเวลาเราอายุมากยิ่งขึ้นเนี่ยร่างกายของเราระบบต่างๆจะเปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบขับถ่าย แต่ก็มีวิธีการในการป้องกันและการแก้ไขทำอย่างไรได้บ้าง ไปติดตามพร้อมๆกันในช่วง Health Secret by ดรอรวรรณค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับ Health Secret by ดรอรวรรณนะคะ วันนี้ก็มีคำถามมาว่าเมื่ออายุเรามากขึ้น ร่างกายปรับเปลี่ยนไปโดยเฉพาะระบบขับถ่ายมีวิธีแก้ไขอย่างไรนะคะ จริงๆเมื่อเราอายุมากขึ้นเนี่ยร่างกายมีการปรับเปลี่ยนทุกระบบเลยค่ะ แต่ที่สำคัญที่เรามองเห็นชัดก็น่าจะเป็นระบบทางเดินอาหารค่ะ ไม่ใช่เฉพาะระบบขับถ่าย ก็คือการทานอาหารเราจะเห็นว่าเราอิ่มง่ายขึ้นนะคะ ย่อยยากขึ้น เพราะว่าเขาพบแล้วว่าต่อมทั้งหลายเนี่ยในเยื่อเมือกของเยื่อบุ กระเพาะอาหารลำไส้เนี่ยจะลดขนาดลง ทุกอย่างมันถดถอยลงค่ะ ก็เลยทำให้เราเนี่ยอิ่มง่าย แล้วก็ดูดซึมย่อยยากนะคะ ดูดซึมอาหารได้ได้ยากขึ้น ทานนิดหน่อยก็อิ่มแล้วนะคะ นั้นผู้สูงอายุขึ้นเนี่ยก็ ก็ทานแต่พอควร ทานเท่าที่เราเราทานได้ไม่ต้องอิ่มเกิน ไม่ไม่สามารถทานได้เหมือนตอนวัยหนุ่มสาวนะคะ แล้วก็เลือกที่ทานย่อยง่าย แล้วถ้าเผื่อบางอย่างเนี่ยย่อยยากเราก็ต้องเคี้ยวให้นานขึ้น แล้วก็อาจจะทานเอนไซม์ช่วย ปัจจุบันเนี่ยยุคนี้พบว่าเอนไซม์บำบัดเนี่ยช่วยได้หลายๆเรื่องก็อาจจะทานเอนไซม์ช่วยย่อยอาหารด้วย จากนั้นเนี่ยสู่กระเพาะอาหารเราลงสู่ลำไส้เล็ก ก็คือเป็นกระบวนการที่จะดูดซึมสารอาหารที่สำคัญรวมทั้งวิตามินด้วย แล้วก็ผ่านมาสู่ลำไส้ใหญ่ ซึ่งผู้สูงวัยเนี่ยส่วนมากก็จะมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายก็ที่ลำไส้ใหญ่นี่แหละค่ะ เราพบแล้วว่าลำไส้ใหญ่เนี่ยทางแพทย์พบว่าเป็นหัวใจที่สำคัญของสุขภาพเลยนะคะเขาโดยเฉพาะแพทย์แผนจีนด้วยก็จะให้ความสำคัญกับลำไส้ใหญ่มากๆด้วยนะคะเพราะว่าลำไส้ใหญ่เนี่ย มีเป็นที่กำจัดของเสียนอกจากที่เรารู้เพียงเท่านั้นในสมัยเดิมๆนะคะปัจจุบันเนี่ยพบว่าลำไส้ใหญ่เนี่ยมีพื้นที่ของการดูดซึมน้ำแล้วก็มีแบคทีเรียชั้นดีเนี่ยอาศัยอยู่ในลำไส้ใหญ่มากมายซึ่งแบคทีเรียชั้นดีเนี่ยเป็นคำตอบแห่งสุขภาพค่ะเพราะเป็นเพื่อนคู่ คู่กายเรามาตั้งแต่เกิดนะคะและแบคทีเรียชั้นดีเนี่ยเป็นตัวที่สร้างความสมดุลให้กับร่างกายสร้างภูมิต้านทานไปจนถึงสร้างฮอร์โมนให้ร่างกายด้วยแล้วก็ช่วยเราหลายๆเรื่องเลยค่ะช่วยให้เพิ่มภูมิต้านทานให้แข็งแรงไม่ติดเชื้อง่ายอันนี้ถ้าเผื่อในระบบลำไส้เราเนี่ยมีการหมักหมมคือทานอาหารแล้วก็ไม่ได้ขับถ่ายเนี่ยและร่างกายก็จะดูดซับแต่น้ำอุจจาระก็จะแข็งขึ้นก็จะยิ่งยิ่งหมักหมมนะคะกลายเป็นของเสียภายในซึ่งของเสียเหล่านี้มันก็ถูกดูดซับเข้าไปในกระแสเลือดของเราทำให้เราเกิดโรคต่างๆได้ด้วยจากของเสียที่ค้างค้างนะคะบางคนเกิดภูมิแพ้ง่ายขึ้นเกิดโรคต่างๆที่บอกว่าไม่รู้สาเหตุนะคะหลายอย่างมาจากเพราะลำไส้เนี่ยไม่ได้รับการ ทำความสะอาดที่ดีพอเพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเมื่อสูงวัยขึ้นเนี่ยการบีบตัวของลำไส้ลดลง เราก็ต้องทานผักผลไม้ให้มากขึ้นเพราะว่าผักผลไม้เนี่ยที่มีใยเนี่ยค่ะจะช่วยให้ลำไส้เนี่ยขยันบีบตัวแล้วก็ช่วยกวาดเก็บกวาดสิ่งสกปรกที่ค้างค้างในลำไส้ช่วยให้เราขับถ่ายได้ง่ายขึ้นพร้อมๆกันก็ต้องดื่มน้ำให้มากนะคะน้ำสะอาดเนี่ยจะช่วยเรื่องการดูดซึมของลำไส้แล้วเนี่ย น้ำที่ดีนี่ที่เราทานเข้าไปก็จะดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเพราะร่างกายของเราเนี่ย ประกอบด้วยน้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และเซลล์สมองมีถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าน้ำเพียงพอเนี่ย โรคอัลไซเมอร์ก็จะถามหาน้อยนะคะการเกิดปัญหากับอวัยวะอื่นไม่ว่าจะเป็นไตหรืออะไรก็น้อยลงเพราะฉะนั้นดื่มน้ำให้มากเพื่อช่วยเรื่องกระเพาะอาหารและลำไส้ด้วยส่วนลำไส้ใหญ่ที่มี movement น้อยลงนอกจากการทานผักผลไม้ที่มีกากใยช่วยแล้วนี่การออกและน้ำด้วยเนี่ยก็คือการออกกำลังกายค่ะเพราะเราเมื่อสูงอายุขึ้นเนี่ยเราก็จะเดินเหินช้าลงเราก็จะออกกำลังกายน้อยลงด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหมั่นออกกำลังกายเดินอย่างที่เราอ่านเจอกันบ่อยๆว่าถ้าเราเดินให้ได้เนี่ยมากกว่า เจ็ดพันเก้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อวันเนี่ยก็จะเป็นเคล็ดลับแห่งความอายุยืนเพราะการที่เราได้ move เนี่ยได้เดินเนี่ยลำไส้ก็ได้เคลื่อนไหวด้วยค่ะถ้าเรานั่งนั่งนอนนอนเนี่ยลำไส้ไม่ได้ move เนี่ยค่ะก็ทำให้มันเฉื่อยชาแล้วเกิดปัญหากับการเกิดอาการท้องผูกและการหมักหมมของเสียและเกิดโรคภัยต่างๆตามมาได้นะคะเคล็ดลับง่ายๆเหล่านี้ค่ะคือหนึ่งออกกำลังกายทานผักผลไม้ แล้วก็ทานน้ำดื่มน้ำเยอะๆนะคะ สุดท้ายก็คือ การเพิ่มโปรแบคทีเรียซึ่งปัจจุบันหาได้ง่ายๆอาจจะจากโยเกิร์ตจากพวกอาหารกิมจิหมักดองเหล่านี้หรือแม้แต่ซื้อเป็นโปรไบโอติกมาทานได้เลยก็ได้ค่ะแต่ดีที่สุดก็ถ้ามีปัญหามากๆก็ปรึกษาแพทย์ด้วยนะคะเพราะเราต้องอย่าลืมที่ต้อง check up ด้วยเพราะมะเร็งลำไส้ใหญ่นี่ก็มากับผู้สูงอายุด้วยค่ะเช็คเช็คได้ง่ายๆด้วยค่ะปัจจุบันนี้ถือเป็นการ check up ประจำปีสำหรับผู้สูงอายุ ค่ะสุขภาพที่ดีเริ่มจากภายในนะคะ แล้วก็การดูแลสุขภาพองค์รวมเป็นคำตอบแห่งสุขภาพค่ะ The Miracle of Holistic Healing ค่ะสวัสดีค่ะ
คนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเองวันนี้มาสัมผัสชีวิตป้าหมู หญิงวัยกลางคน อายุกว่า ห้าสิบหก ปี ในอดีตที่ป้าหมูยังมีเรี่ยวแรง ประกอบอาชีพแม่ครัวในร้านอาหารแห่งหนึ่ง มีครอบครัวที่อบอุ่น แต่ชะตาฟ้าเล่นตลก ใกล้รุ่งสาง นับความได้เกือบ แปด ปี ป้าหมูได้ลื่นล้มหัวฟาดพื้น กลายเป็นคนพิการ ต้องนอนอัมพฤกษ์ติดเตียงบุญซ้ำกรรมซัด สามีคู่ชีวิตต้องมาด่วนจากไปในก่อนวัยอันควร ป้าหมูไม่เหลือใคร มีเพียงลูกชายที่มีอาชีพขับรถรับส่งอาหาร ต้องคอยมาเที่ยวไร้เที่ยวคือ ป้อนข้าวป้อนน้ำ ดูแลป้าหมูแทนพ่อผู้วายชน
แฟนก็แฟนก็มาตาย เลยทำให้ยิ่งลำบากหนักเพราะแฟนก็ดูแลดี เอานี้ไม่มีก็เลยมาอยู่กับลูก ลูกก็ทำงานหนัก บ้านก็ต้องเช่าเขาอยู่ มันก็ลำบากอ่ะนอนบางทีนอนนอนทำไมเราไม่รู้สักที อยากจะรวย แต่ทำไม่ได้ค่ะมันเป็นอย่างนี้ไปแล้ว
แถมหนำซ้ำโรคภัยต่างๆ เริ่มมารุมเร้า ไม่ว่าเบาหวาน ความดัน และสมองซีกขวาอ่อนแรง ทุกวันนี้มีชีวิตอยู่ได้ ก็เพราะลูกคำเดียว อยู่เพื่อลูก อยู่เพราะคนที่เรารัก ถ้าไม่มีลูก ป้าหมูคงจากไปนานแล้ว ทุกวันนี้ ป้าหมูมีค่ากินค่าอยู่ ค่าน้ำ ค่าไฟ และค่าอยู่ค่ายา ได้มาจากเบี้ยคนพิการ เดือนละ แปดร้อย บาท รวมกับเงินลูกที่วิ่งส่งอาหาร
พอมาถึงจุดจุดหนึ่งที่แม่เขาล้ม แล้วเขาป่วยเนี้ย ต้องออกจากงานเก่า มาดูแลเขา ก็ ถามว่าลำบากไหมมันก็ลำบากส่วนหนึ่งแต่ว่า ก็ต้องสู้ไป
วันนี้ถ้าใครอยากช่วยชีวิตป้าหมูก็สามารถโทรมาประสานที่น้องนัทลูกชายป้าหมูโดยตรงเลยนะคะหรือท่านใดอยากร่วมด้วยช่วยเหลือก็สามารถช่วยเหลือมาที่เลขบัญชีของน้องนัทลูกป้าหมูโดยตรงเลยนะคะ ความเจ็บความจนที่กล้ำกลืนยากหวนคืนความฝันที่ควรหา มีเพียงความเจ็บปวดทั้งน้ำตามีเพียงค่าตอบแทนคุณคือความกตัญญู และทั้งหมดนี้นายคนส่งยิ้มกับจุ๋มลุยเอง สนับสนุนโดยสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการหรือพอว เอ็ม เฮิร์ฟ ดูแลห่วงใยคุณ บริษัทธุรกิจเหล็กดี
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เพิ่มโอกาสให้ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม ได้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองง่ายขึ้นอีกครั้ง หลังจากมีผู้ประกันตนใช้สิทธิ์เข้าร่วมโครงการแล้ว ณ วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นวงเงินยื่นขอสินเชื่อสูงถึง สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท จากกรอบวงเงิน สามหมื่น ล้านบาท จึงเตรียมเปิดให้ขอรับรหัสเข้าร่วมโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยเพื่อผู้ประกันตนเพิ่มเติม ตั้งแต่วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิกา ผ่านแอปพลิเคชัน จี เอช บี All Gen จี เอช บี All สำหรับผู้ประกันตนที่ต้องการไถ่ถอนจำนอง หรือ Refinance ที่ดินพร้อมอาคารห้องชุดจากสถาบันการเงินอื่น และให้เปลี่ยนอัตราดอกเบี้ยสำหรับผู้ประกันตนที่มีบัญชีเงินกู้ที่กู้อยู่กับธอส.ที่มีวงเงินกู้คงเหลือไม่เกิน สอง ล้านบาทต่อหลักประกัน โดยคิดอัตราดอกเบี้ยคงที่ปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ ห้า เท่ากับร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเก้า ต่อปี ปีที่ หก ถึงปีที่ แปด เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบร้อยละสองต่อปี และปีที่ เก้า จนถึงตลอดอายุสัญญา เท่ากับ เอ็ม อาร์ อาร์ ลบร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปี ผ่อนชำระนานสูงสุด สี่สิบ ปี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ทั้ง สิบสอง แห่ง สำนักงานประกันสังคมจังหวัด สาขาที่ท่านสะดวก หรือโทรศัพท์สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก หรือที่ จี เอช Bank Call Center หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า เก้า พัน หรือ Facebook Fanpage ธนาคารอาคารสงเคราะห์ และติดตามข่าวสารของธนาคารได้ที่ Mobile Application จี เอช บี All Gen จี เอช บี All และที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอช แบงก์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ